สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาดู สวนผักเล็กๆหน้าบ้านที่หนูปลูกไว้ค่ะ เอ่อ ที่หนูมาอัปเดตให้ดูก็เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวาน ฝนหิมะตกค่ะ มันหนาวมากค่ะ เมื่อวาน หนูก็เลยจะชวนเพื่อนๆดูว่ามีผักอะไรที่มันเสียหายมั่ง และมันมีผักอะไรที่ไม่เสียหาย ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็ผักชี ก็ผักชีลาวค่ะ มันยังไม่ขึ้นเพราะว่าหนู จะกินอันฝั่งนี้ให้หมดแล้วฝั่งนั้น เอ่อ กินทีหลังค่ะ ส่วนอันนี้ก็ ไม่เป็นไรค่ะ ใบช้ำนิดหน่อยค่ะ ใบมะกรูด นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ตะไคร้ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ยังดีอยู่ อันนี้ก็ ไอ โหระพาที่นี่ค่ะหรือ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ฝักไอผักแฟนปลูกไว้ค่ะ ส่วน พวกสาระแหน่ นี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยังสวยเลยค่ะ สวยมาก สาระแหน่กินไม่ทันค่ะ มีตั้งหลายกระถางค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สาระแหน่บ้านเราค่ะ ขึ้นเยอะกินไม่ทันค่ะ ดู เขียวสวยเลยค่ะ ส่วนข้างบนก็ผักของแฟนค่ะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ มาข้างล่าง อันนี้ก็คือ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือ มะเขือเทศของแฟนค่ะ มะเขือเทศแฟนของแฟนหมดเลยค่ะ แต่อันนี้จะมีต้นถั่วค่ะ ถั่วหนูปลูกไว้ค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนอีกสองต้น กำลังขึ้นสวยๆค่ะ ถั่วฝักยาว และนี่ก็ผักของแฟนหมดค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เสียหายค่ะ นี่ค่ะ ดอก ดอกของต้นหอมที่นี่ค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวหนูจะเก็บเมล็ดไว้ค่ะ ผักของแฟนก็นี่ค่ะ ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ นี่ค่ะ นี่ ผักแฟนนี่เขาใส่สลัดใส่ เอ่อ พวกสเต็กค่ะ นี่ค่ะ ของเขาก็ไม่เป็นไร ใบบัวบกเราก็ <laughs> ช้ำๆนิดนึงค่ะ แล้วมาดูพริกค่ะ นี่คือ ผลกระทบ จากเมื่อวานค่ะ ต้นพริกเฉาเลยค่ะ ดูค่ะ กำลังสวยเลยอะ เฉาเลยค่ะ ดู จับใบเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พริกเฉาเลย ส่วน อันนี้คือ ผักบ้านเราค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็ผักชีค่ะ ผักชีก็ต้นสูงแล้วค่ะเนี่ย นี่ อันนี้ก็ผักบ้านเราหนูเพิ่งลงไปค่ะ ผักบ้านเรานี่จะทนมากเลยค่ะ ไม่เป็นไร เพิ่ง อันนี้หนูเพิ่งลงได้สองวันเองค่ะ เพิ่งลงใหม่ได้สองวัน เนี่ยค่ะ ก็ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้คือหนูลงได้สองวันทั้งนั้นค่ะ นี่ค่ะ ผักไทยบ้านเราค่ะนี่ค่ะ ลงได้สองวัน แล้วก็มาเจออากาศแบบนี้ค่ะ เนี่ย หนูคิดว่าคงน่า จะรอดค่ะ แต่มาดู ผักที่ว่ามันเสียหายเลยค่ะ คืออะไร ก็จะมี เอ่อ ที่ต้นพริกเมื่อกี้กับ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งค่ะ ดู มันเหี่ยวช้ำไปเลยค่ะ มันจะฟื้นให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะนั่น เดี๋ยวต้องรอถามแฟนว่าต้องทำไงค่ะ มันเจออากาศหนาวแล้วดูค่ะ ช้ำ เหี่ยวหมดเลยค่ะ เสียดายค่ะ ถ้ามันเสีย โอ้ย นี่ค่ะ สวนผักเล็กๆของหนู มีที่เล็กๆเราก็ปลูกได้ค่ะเนี่ย ปลูกในกระถาง อยู่ที่ว่าเราอยากจะปลูกหรือไม่อยากปลูกค่ะ แต่หนูเป็นคนที่ชอบปลูกผักอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ มาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่ไม่เยอะค่ะ นิดเดียวเอง แต่ปลูกได้หลายอย่างมาก เออ ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะ นี่คือ แฟนเขารู้ว่าอากาศมันจะเย็น เขา เอาผ้ามาคลุมต้นแตงกวาของเขาค่ะ เนี่ย สนใจที่ของตัวเองค่ะ ของเมียไม่สนใจเลย ดู เพราะของเมียเยอะมากอะ หนูบอกเขาว่าเธอเป็นคนฝรั่ง และผักเธอก็มีเยอะแยะ มีขายตาม ตามซุปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนฉันน่ะ มันต้องซื้อกิน เออ ซื้อกินเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันแพง ขอ ขอให้ฉันได้ปลูกเยอะๆ ของเมืองไทย <laughs> บอกกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่แค่นี้เอง แต่ปลูกผักได้หลายอย่างมากค่ะ นี่ค่ะ สวนผักเล็กๆหน้าบ้าน เดี๋ยวหนูจะอัปเดต เอ่อ ผักให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆค่ะ ว่ามันโตขนาดไหนอะไรอย่างนี้ แล้วจะมาดูว่าผักบุ้งมันจะฟื้นหรือเปล่า ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ